สวัสดีค่ะ เจออีกแล้วนะคะกับช่อง THE PATPONG นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัว Jelly Mask นะคะ ทุกคนค่ะที่แบบเป็นตำนานนะคะ ขายมาหลายปีมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ใช้มาหลายปีมากๆแล้วนะคะ จากที่หน้าแบบว่าหน้าผีหน้าพังหน้าเป็นสิวแบบขรุขระนะคะ จนวันนี้ทุกคนสิวหายไปหมดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะเหลือแค่รอยนิดๆหน่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะดูนะคะ เห็นไหมคะทุกคนค่ะ ไปดูกันเลยนะคะว่ารีวิวนะคะ ส่วนผสมของมันนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ทุกคนค่ะแล้วใช้ไปกี่กระปุกแล้วนะคะ ถึงจะเห็นผลนะคะ คนเป็นสิวแบบไหนใช้ได้บ้างนะคะ แล้วกลิ่นมันจะมีแบบไหนบ้างนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็เนื้อมันจะมีลักษณะยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะก็จะมารีวิวเจ้าตัว Jelly Mask ของเรานะคะ ทุกคนค่ะที่เอ็กใช้มายาวนานมากๆเลยนะคะ จะสองปีแล้วนะคะ ทุกคนค่ะที่แบบว่าใช้น้องตัว Jelly Mask ตัวนี้นะคะ แบบว่าทาบนหน้าของเอ็กนะคะ ทุกวันทุกคืนทุกเช้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะทีนี้นะคะจะมาดูนะคะว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะ แล้วก็กลิ่นจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะคือเอ็กนะคะทาไว้แล้วค่ะทุกคนค่ะนี่นะคะ ดูเลยค่ะทุกคนค่ะ ดูมีความชุ่มชื้นบนผิวหน้าของเราคือเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเอกจะให้ดูเนื้อของน้องเจ้าตัว Jelly Mask นะคะ ทุกคนค่ะ ตัวเนื้อของน้องเขานะคะ จะเป็นเนื้อเจลใสๆนะคะ สีขาวนะคะ ทุกคนแบบขาวใสๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะดูนะนี่นะคะ นี่ เนื้อน้องก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะดูนะ เห็นไหมคะนี่นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะเนี่ยอันนี้นะคะ นี่นะคะ ลักษณะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็เกลี่ยง่ายมากสำหรับใครที่แบบว่าเออเป็นสิวอยู่นะคะ แล้วก็มีอาการแบบแพ้นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ ว่าให้ใช้น้องตัว Jelly Mask ตัวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะไปช่วยฟื้นฟู แล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ ดูแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญคือมันจะไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองนะคะ ทุกคนค่ะเออแบบมีการระคายเคืองได้น้อยมากๆเลยนะคะ ในกระปุกน้องตัว Jelly Mask ตัวนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาแบบสิวอักเสบ สิวอุดตัน สิวแพ้แมสหรือว่าสิวแพ้สารใดทั้งสิ้นนะคะ ใช้เลยค่ะ ตัว Jelly Mask ตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ เออทีนี้เนี่ยเราไปดูส่วนผสมของมันนะคะเดี๋ยวเอ็กจะทาให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะนี่นะคะ นี่เนื้อน้องเขานะคะ ทุกคนค่ะทาโปกโปกไปได้เลยนะคะ ตอนกลางคืนเนาะแต่ตอนเช้าๆเนี่ยทาบางๆได้เลยนะคะนี่ ตอนนี้เป็นสิวนะคะ เป็นสิวตรงไหนนะคะ ก็จะทาตรงนั้นเลยทุกคน เออนี่ แล้วเอ็กอะคือแบบว่าตอนไหนที่แบบเป็นสิวเยอะใช่ไหมคะ คือเอ็กก็จะควักทุกคนแล้วก็มาโปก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 นะคะ แล้วก็นอนค่ะ นอนนี่นะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะตื่นเช้าขึ้นมามันก็จะแบบผิวหน้าของเราจะฟูๆนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็มีความชุ่มชื้นบนผิวหน้าของเราด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยเราไปดูนะคะว่าส่วนผสมของเจ้าตัว Jelly Mask ตัวนี้นะคะ ในกระปุกนี้นะคะ มีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคนค่ะ อ่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาดูส่วนผสมของเจ้าตัว Jelly Mask กันเลยนะคะทุกคนค่ะเขาบอกนะคะว่ามาร์คเจลลดสิวออร์แกนิกนะคะจากว่านหางจระเข้นะคะที่ปลูกในฟาร์มออร์แกนิกจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะทุกคนค่ะเป็นมาร์คเจลใสมีส่วนผสมของน้ำมันที่น้อยนะคะไม่ก่อให้เกิดการอุดตันไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองเหมาะสมสำหรับคนเป็นสิวอันนี้คือยืนยันเลยนะคะว่าเอ็กใช้แล้วนะคะก็สิวไม่ขึ้นเพิ่มนะคะทุกคนค่ะมีแต่ว่ามันจะลดลงลดลงลดลงแล้วก็ผิวของเรานะคะก็ดูแบบว่าแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็สิวของเรานะคะจะแห้งลงได้เร็วมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะทีนี้นะคะเขาบอกว่าส่วนผสมนะคะอันแรกนะคะก็คือจะเป็นว่านหางจระเข้ออร์แกนิกเลยนะคะลดการอักเสบแล้วก็ยับยั้งการเกิดสิวเลยค่ะเออตัวนี้นะคะก็จะมีตัวเอ่อว่านหางจระเข้ออร์แกนิกนะคะทุกคนเป็นว่านหางจระเข้ออร์แกนิกเลยทุกคนนะคะไม่ใช่ว่านหางจระเข้แบบ เบเบเบนะคะทุกคนค่ะเออแบบออร์แกนิกเลยเนาะต่อมานะคะก็คือตัวแตงกวานะคะที่มีส่วนผสมอยู่ในตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการลดรอยสิวแล้วก็ลดการเกิดสิวนะคะลดเลือนรอยดำรอยแดงซึ่งก็มันช่วยได้จริงๆนะคะทุกคนค่ะแบบเป็นสิวอักเสบแบบแดงๆนะคะก็ตัวนี้ตัว Jelly Mask นะคะทาไปนะคะมันก็จะช่วยทำให้สิวที่มันแดงๆค่ะทุกคนค่ะรอยแดงๆนะคะมันก็จะทำให้สมานดีขึ้นนะคะทุกคนค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นเมือกหอยทากค่ะทุกคนค่ะเมือกหอยทากก็จะช่วยสมานแผลได้ดีแล้วก็ผิวจะดูเต่งตึงนะคะทุกคนอันนี้ก็คือยังไม่ค่อยไม่ค่อยแบบมีความรู้สึกมากสักเท่าไหร่แต่คือเน้นๆคือสิวฉันหายแค่นั้นเลยค่ะทุกคนค่ะต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนผสมของดอกคาโมไมล์นะคะช่วยลดการอักเสบแล้วก็ลดสาเหตุของการเกิดสิวเออนะคะส่วนผสมคือเยอะแยะมากมายเลยนะคะแม่จ๋านะคะทุกคนอันต่อไปทุกคนอัลฟาอาบูตินปรับให้ผิวของเราขาวใสลดรอยจุดด่างดำและรอยสิวนะคะทาไปแล้วนะคะประมาณสักหนึ่งกระปุก สองสามกระปุกเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสีผิวของเรานะคะจะปรับสว่างกระจ่างใสขึ้น หนึ่งถึงสอง สาม ระดับเลยนะคะอย่างเป็นธรรมชาตินะคะแนะนำว่ามันจะเป็นแบบอย่างเป็นธรรมชาติทุกคนไม่ได้แบบขาวเวอร์ขนาดนั้นนะคะทุกคนค่ะแล้วก็ ต่อมาสารสกัดจากลูกพีชนะคะปรับให้ผิวของเรานะคะดูเปล่งปลั่งนะคะทุกคนค่ะชะลอการเกิดริ้วรอยอ่ะทุกคนต่อมาต่อมามีเยอะมากแยะมากมายเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็จะเป็นคอลลาเจนขนาดเล็กนะคะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูชุ่มชื้นนะคะเต่งตึงแล้วก็ลดริ้วรอยก่อนวัยนะคะทุกคนเนี่ยดูนะ แต่คือทุกคนแบบเอกไปแบบเจอแสงเยอะมากเลยค่ะตอนแบบว่าเวลาแบบขับรถกลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยเป็นรอยแมสอยู่เลยนะคะอ่ะต่อมานะคะจะมีส่วนผสมของตัวเจ้าตัวแครอทด้วยนะคะช่วยดูดซับสิ่งสกปรกออกจากผิวแล้วก็อีกหนึ่งอันก็คือแมคคาเดเมียนะคะทุกคนค่ะไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่านะคะทุกคนค่ะแต่มันจะช่วยลดการละชะลอนะคะแล้วก็คงความเปล่งปลั่งของผิวพรรณของเรานะคะทุกคนต่อมาทุกคนอีกหนึ่งสารสกัดค่ะทุกคนค่ะก็คือหัวเชื้อ พิเทรานะคะ ทุกคนค่ะช่วยให้ผิวของเราแข็งแรง แล้วก็เติมเต็มร่องลึกช่วยกระชับรูขุมขนทำให้ผิวของเราดูเรียบเนียนนะคะ เออนี่คือช่วยได้จริงๆนะคะ รูขุมขนของเราก็จะดูแบบว่ากระชับแล้วก็เรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือสารสกัดจากเปลือกต้นหลิวจีนนะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรียลด ลดการอักเสบแล้วก็การระคายเคืองนะคะ ใครที่แบบว่าใช้ตัว Jelly Mask ไปนะคะ แล้วจะมีความรู้สึกว่าแสบๆยุบยิบยุบยิบนะคะ ก็คือมันกำลังแบบฆ่าเชื้อสิวอยู่นะคะ ทุกคนอืมเอ็กก็มีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ทุกคนเขาคือเซรามายนะคะ ช่วยปกป้องผิวแล้วก็ลดการสูญเสียน้ำทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ ดูมีความชุ่มชื้นยาวนานนะคะ แล้วก็ช่วยปรับให้ผิวหน้าของเราดูขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ทุกคน และนี่ก็คือส่วนผสมของมันทั้งหมดนะคะ อาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ามันจำกัดเวลานะคะ ทุกคนค่ะ เออนะคะ ต่อมานะคะ ไปดูในส่วนของวิธีการใช้ตัว Jelly Mask ของเรากันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ จะเป็นในส่วนของวิธีการใช้นะคะ เอ็กใช้นะคะ ในการรักษาสิวของ เอ็กเนาะ วิธีการนะคะคือ เอ็กนะคะจะใช้ตัว Jelly Mask นะคะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนเลยนะคะ ทุกคนก็คือตอนเช้าเนี่ยจะทาประมาณแบบบางๆทุกคนค่ะ เพราะว่าเราไม่อยากทาหนาเยอะนะทุกคนค่ะ แต่ตอนกลางคืนทุกคนแบบเอ็กโปกแบบเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเนื้อน้องเขาอะทุกคนมันแบบเจลใสๆนะคะ แล้วก็แบบทาแล้วคือรู้สึกสบายผิวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือตื่นเช้าขึ้นมารู้สึกว่าไม่อุดตัน แล้วก็หน้าไม่มันเยิ้มนะคะ ทุกคนอันนี้คือชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือสิบเต็มสิบไปเลยนะคะ ในส่วนของวิธีการใช้ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าเป็นสิวเยอะๆแนะนำว่าโปกบริเวณที่เป็นสิวเลยทุกคนค่ะเออเน้นย้ำว่าใช้ติดต่อกันประมาณสักสองเดือนถึงสามเดือนนะคะ จะเริ่มเห็นผลชัดเจนเลยค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าวิธีการรักษาสิวนะคะ คือเราต้องอดทนกับมันเยอะๆนะคะ ส่วนตัว X เนี่ยคือแบบว่าเป็นสิวแบบเยอะมากทุกคนค่ะ แล้วมันก็ค่อยดีขึ้น ดีขึ้น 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 ดีขึ้นเรื่อยๆตามรูปที่ X นะคะ ให้ดูนะคะ ทุกคนค่ะ เออ ก็รักษาอยู่ประมาณแบบ สามสี่ เดือนอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ กับเจ้าตัว Jelly Mask นะคะ แต่ที่ใช้อยู่เป็นประจำทุกวัน เพราะว่ารู้สึกว่ามันเติมความชุ่มชื้นในผิวหน้าของเรานะคะ ทุกคนค่ะ เออ ทีนี้นะคะ ราคาของน้องเจ้าตัว Jelly Mask ตัวนี้นะคะ ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ทุกคนถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบเป็นสิวไม่เยอะนะคะ ก็อาจจะทาแบบว่าทุกวันก็ได้ทุกคนทุกวันก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบเป็นสิวเยอะนะคะ ก็อาจจะใช้ได้ประมาณสักสิบห้าวันนะคะ เพราะแต่ว่าอีกนะคะ คือใช้เยอะไปเลยทุกคนค่ะ เพราะว่าใช้เองแล้วก็ขายเองด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็รีวิวของเอ็กนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ที่แบบว่าเอ่อบอกจากประสบการณ์ตรงๆนะคะ ที่ใช้แล้วเห็นผลจริงๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อกับน้องๆ หนูๆ คนไหนนะคะ ที่กำลังแบบรักษาสิวอยู่ หรือว่าที่กำลังจะแบบว่าทดลองอยากจะใช้ตัว Jelly Mask นะคะ ทุกคนก็แนะนำนะคะ ทุกคนค่ะ หรือว่าทักมาปรึกษาเอ็กได้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าแบบคลิปนี้นะคะ แบบพูดเร็วไปต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะปรับปรุงนะคะ แล้วก็ทำคลิปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะสรรหานะคะ ข้อมูลดีๆนะคะ เอ่อ อัพเข้ามาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ทุกคนค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ตัวนี้เลยจ้า